ในขณะนี้นะครับผมได้พาทุกท่านมาอยู่กันที่บริเวณซอยพัฒนาบ่อนไก่ เจ็ดสิบสามทับสาม อยู่ในเขตพื้นที่หมู่ที่ห้าและหมู่ที่หกตำบลสัตหีบอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรี สืบเนื่องมาจากว่าทางชุดสืบสวนของสถานีตำรวจภูธรสัตหีบได้ทำการควบคุมตัวคนร้ายที่ได้ก่อเหตุ กระชากกระเป๋านะครับวิ่งราวทรัพย์ เป็นหญิงสาวชาวพม่าไปเมื่อวานนี้โดยคนร้ายนั้นได้ใช้รถจักรยานยนต์ยามาฮ่าฟินนะครับ ในการก่อเหตุกระชากกระเป๋าทำให้คนร้ายนั้นได้ทรัพย์สินเป็น เงินสดจำนวนกว่า เก้าพัน บาทโทรศัพท์มือถือหนึ่งเครื่องและเอกสารสำคัญติดมือไปนะครับนอกจากนี้ยังพบว่าคนร้ายรายนี้นั้นยังได้ก่อเหตุลักทรัพย์ซึ่งเป็นตู้เชื่อมภายในบ้านพักแห่งหนึ่งของหมู่บ้านนาวีเฮาส์สามสิบสามในช่วงเช้าของวันเดียวกันอีกด้วย และในขณะนี้นะครับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนั้นกำลังควบคุมตัวผู้ก่อเหตุ ซึ่งจะเป็นใครนั้นเดี๋ยวเราไปติดตามรับชมนะครับเพื่อที่จะดำเนินการมายังจุดเกิดเหตุในการทำแผนประกอบคำรับสารภาพณบริเวณแห่งนี้เอาละครับเดี๋ยวเราไปติดตามรับชมเรื่องราวในครั้งนี้พร้อมๆกันนะครับ เอาละครับตอนนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจนั้นก็ได้ควบคุมตัวคนร้ายที่ก่อเหตุมายังจุดเกิดเหตุเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อทำแผนประกอบคำรับสารภาพบริเวณจุดนี้ นี่นะครับกระบะคันนี้นะครับจะเป็นกระบะที่ทำการลำเลียงคนร้ายมานะครับ เดี๋ยวเรามาดูโฉมหน้าคนร้ายกันนะครับ ซึ่งในเบื้องต้นเราจะให้ทุกท่านไปดูแผนการประกอบคำรับสารภาพ ส่วนสาเหตุในครั้งนี้เดี๋ยวเราค่อยไปสัมภาษณ์ในช่วงท้ายนะครับ นะครับตอนนี้ตำรวจก็ ทำการควบคุมตัวคนร้ายนะครับเพื่อไปยังจุดที่ได้ก่อเหตุ นะฮะตอนนี้ประชาชนจำนวนนับสิบนับร้อยคนเลยทีเดียวที่มาเฝ้าดูการทำแผนในครั้งนี้นะครับ
เอามอเตอร์ไซค์ออกมาสิ
ไหน
ไอ้รถมอเตอร์ไซค์นี่ออกมอเตอร์ไซค์ขยับนะครับมอเตอร์ไซค์
เดี๋ยวเรามาจอดตั้ง
มอเตอร์ไซค์ขยับออกก่อนมาค่อมหน่อย
ไม่เป็นไร
จุดจุดดึงจุดไหน
ดึงจุดไหน
เขาเสร็จแล้วผมก็วนมานี่แล้ว
คือให้มันยืนเฉย
ฟ้ายืน
ไอ้ฟ้าฟ้าฟ้ามานี่
วิ่งไหม
ไม่ตอนแรกผมก็เขากำลังเดินมานี่ใช่ไหม
เดิน
ผมก็เลยหน่อยแล้วก็วนปั๊บ
เดินเดินเดินมาเดินมา
ใช่ผมไม่คิดแกแล้วแกเดินมา
เดินเดินมาเดินมา
แล้วถอยรถไป
ตอนนี้นะครับทางคนร้ายนะครับกำลัง ทำแผนในช่วงจุดเกิดเหตุ
ดึงแล้วเข็นไปเลยเข็นมา
นี่นะครับ
ลากไปก่อนอ่า
ล้มอ่าล้มอ่าล้ม อ่า จากการจับกุมคนร้ายในครั้งนี้เจ้าหน้าที่สืบสวนสถานีตำรวจภูธรสัตหีบก็ได้สืบทราบว่าคนร้ายนั้นได้หนีไปกบดานอยู่ในเมืองพัทยาก่อนจะสามารถติดตามจับกุมตัวไว้ได้ที่บริเวณหน้าห้องน้ำของห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งในเขตเมืองพัทยากลางนะครับขณะกำลังชาร์จแบตโทรศัพท์มือถือและกำลังปั่นสล็อตจนนำไปสู่การจับกุมตัวไว้ได้ในที่สุด ตอนนี้นะครับก็เป็นบรรยากาศภาพจำนวนประชาชนมากเลยทีเดียวนะครับที่มามุงดูการทำแผนประกอบคำรับสารภาพถึงการก่อเหตุในการก่อเหตุกระชากกระเป๋าเมื่อช่วงบ่ายของเมื่อวานนี้นะครับท่ามกลางประชาชนจำนวนมากซึ่งคนร้ายนั้นได้ก่อเหตุอย่างอุกอาจโดยไม่เกรงกลัวต่อกฎหมายและไม่เกรงกลัวสายตาประชาชนโดยคนร้ายนั้นมุ่งหวังทรัพย์นะครับโดยได้ ทรัพย์สินของคนละได้ทรัพย์สินของเหยื่อหญิงสาวชาวพม่าไปนะครับ ส่วนเขาจะนำเงินไปหรือนำทรัพย์สินไปเพื่อทำอะไรนั้นเดี๋ยวเราไปทำการ สอบสวนเขากันนะครับว่าสอบถามเขากันว่าเขาทำอย่างนี้เพราะอะไรนะฮะ ในขณะนี้นะครับผู้ก่อเหตุนั้นก็ได้เดินทางมาพบกับผู้เป็นแม่และได้ก้มลงกราบแทบเท้าของผู้เป็นแม่ผู้ให้กำเนิดชีวิตเพื่อขอขมาขอโทษต่อสิ่งที่กระทำลงไปที่ทำให้แม่นั้นต้องเสียใจกับสิ่งที่เกิดขึ้น ภายหลังจากนี้นะครับเดี๋ยวเราจะไปพูดคุยกับตัวผู้ก่อเหตุกันว่า
เดี๋ยวลุกมานี่
สาเหตุใดจึงทำให้เขานั้นตัดสินใจกระทำการเช่นนี้
อยู่
เราได้ใส่ไม่ใช่เราใส่แขนสั้นเนี่ย
ไม่ใช่ไม่ใช่เดี๋ยวอยู่หลังรถอยู่หลังรถไปเอาหลังรถมาหน่อย
ตัวแขนสั้นครับ ใช่ครับ
น้องครับเดี๋ยวขออนุญาตถามน้องครับแล้วเมื่อวานนี้ที่เกิดเหตุลักทรัพย์เนี่ยน้องได้เข้าไปก่อเหตุได้ไหมมีกล้องวงจรปิดที่ไปไปเอาตู้เชื่อมเราไปเอาด้วยไหมที่หมู่บ้านลาวีเฮาส์สามสิบสาม
มีไหมที่ไปขโมย
มีมีกล้องวงจรปิดของเราอยู่เอาตรงๆเอาตรงๆมีกล้องหมดแล้ว
จ้า
ครับครับ
เอาไปด้วยเอาไปขายได้เท่าไหร่ครับ
ไอ้
ลวดอะ
สองแดงขายสองสองตีสองร้อยสามได้มาสองร้อยหกสิบบาท
ตู้เชื่อมนะ
ร้านป้า
ครับ
ตรงเขาแขก
แล้วเราบอกได้ไหมว่าสาเหตุที่เราต้องก่อเหตุขนาดนี้เราต้องการเอาเงินไปทำอะไร
ไปซื้อยาจริงปวดท้องจริงครับ
แล้วเราเราเราก่อเหตุกระชากกระเป๋าเนี่ยกับก่อเหตุลักทรัพย์เนี่ยเราเอาเงินไปทำอะไรจริงๆเลยจุดประสงค์เสพยาหรือว่าเล่นปั่นสล็อตเราติดอะไรกันแน่
หวังว่าใจผมอะอยากจะหาเงินให้แม่เยอะๆเนี่ยครับเอาจะขอเงินแม่เยอะแล้วครับ
เอาตรงๆลูกผู้ชาย อืมอยากจะหาเงินให้แม่
คือใช่ครับผมอะเดือนนึงเลยขอเงินแม่ก็วันนึงน้อยห้าร้อย พันก็มี
ที่ลงทุนก่อเหตุเนี่ยเพื่อต้องการอยากจะหาเงินมาให้แม่
ใช่อยากให้หาเงินมา
แล้วถ้าแม่รู้ว่าเป็นเงินที่มันไม่ไม่บริสุทธิ์เนี่ยเขาจะเสียใจไหมลูก
ก็นั่นแหละครับ ตอนแรกเขาไม่รู้หรอกครับเขาถามว่าแม่ผมจะให้ตังค์แม่สักสองพันเด้อ
ครับ แล้วให้ไหม
มึงไปเอาตังค์ให้มึงไปปล้นใครมาป่ะไม่ไม่ได้ผมได้ตลอดบอกเขางี้เขาไม่รู้
ให้ไหมครับให้เขาไปไหม
ก็ให้ไปวันนั้น
สองพันนะ
ครับ
โอเคครับโอเค
หมวกใส่
เสื้อมัน
เสื้อตัวนั้นมันคนละมันคนละช็อต
เออ
นี่ชุดนี้ผมทำครับชุดนี้
เอา เอาเอาตัวนี้ก่อน
ดูดีนะ
อืม
ชุดนี้ผมทำครับ
เอ้ยเอ็มอายุเท่าไหร่แล้วตอนนี้เรา
สามสิบหกครับ
ย้อนนั่นนึงก็ได้
ผมดูเลย
เออแล้วเราเราทำ
โอ้ยกล้องค้างว่ะ
เราทำจริงไหม
ครับ
ทำทำไมวะ
ตอนแรกใจผมอะไม่ตั้งใจครับผมก็ไม่ใส่หมวกไม่คุมอะไรครับ
นุ้ปิดตัวพี่
เออ
คือง่ายผมอะขอเงินแม่มาเยอะแล้ว
เออ
ประมาณเดือนนึงผมขอวันนึงห้าหกร้อยพันก็มีแม่ก็กู้เงินมาให้
ใช่แล้ว ล่าสุดก็ยังขอแม่อยู่ใช่ไหมแม่ยัง
ใช่ช่วงนั้นผมไปทำงานก่อสร้างแม่บอกว่าผมจะหาเงินมาให้แม่
อืม เออ
น้ำมันก็หมดไป แม่บอกจะทำงานผมรู้คิดยังไงผม หาทางออกไม่ได้ผมก็
เอาแล้วเราไปไหนวันนั้นอะ ไปที่เกิดเหตุ
ครับผม
เราไปเราขับรถตระเวนหรือว่ายังไงหรือว่าผ่านเฉย
วัน ไม่วันนั้นผมไปอยู่บ้านพวกกันอยู่แถวทางนู้นเลยครับ
ๆไปเสพยาพูดตรงๆเสพยานะ
ก็คือไปเสพยาใช่ แล้วก็เล่นทะเลาะหน่อยนึงอะไรเงี้ยมันนี้
เล่นสล็อตด้วย
ครับนิดหน่อยครับ
เงินที่ได้เงินที่ได้มาทั้งหมดเท่าไหร่
ที่ไหนครับ
เนี่ยที่กระชากไป
ในกระเป๋าเนี่ยทั้งหมดเท่าไหร่
ไป
น่าจะเกือบหมื่นอยู่นะเป็นหมื่น
เกือบหมื่นใช่ไหมเราไปทำอะไรแล้วไปทำอะไร
น่าจะไม่ถึงหมื่นก็เกือบหมื่น ก็คือ
เอาบอกมาไปทำอะไรก่อน
ได้เสร็จก็ ให้แม่สองพันก่อนนะ แล้วก็เอาไปซื้อยาพันหนึ่ง
อ่า ซื้อยายาอะไร ยาไอหรือยาบ้า
แบบบ้าน
ยาบ้า
ตรงๆเลยเนาะ
เออตรงๆเลย
เออว่าไปเลยว่าไปตรงๆไปเลยอะไรบ้าง
บ้าพันหนึ่ง ประมาณพันหนึ่งแล้วก็เลี้ยงเพื่อนซื้อซื้อน้ำซื้อข้าว ซื้ออะไรก็ให้เขาอีกพันหนึ่ง
เออ
แล้วก็เอาไปเล่นสล็อตหมดมันประมาณพันหนึ่ง
ตอนนี้เงินหมดยัง
หมดเลยครับ
หมดแล้วนะที่ไลน์มาขอแม่ขออะไรเนี่ยที่โอนไปให้เนี่ยก็หมดแล้วเหรอเอาไปทำอะไร
ครับก็เอาไปกินข้าวเลยครับกินข้าวขาหมูอะร้าน
ไปกินข้าวใช่ไหม อ่าแล้วโทรศัพท์เราไปไหน
ซื้อน้ำเซเว่นอีก
โทรศัพท์เราไปไหน
อยู่กับ
เอาไปทำอะไร
ไม่เราไปทำอะไรได้มาเราไปทำอะไรโทรศัพท์ของผู้เสียหายเราไปทำอะไรก่อนที่จะก่อนที่ตำรวจจะไปเจอ
เอาไปทำอะไร ก่อนที่จะไปเจอ
เออเราไปทำอะไร
โทรศัพท์เหรอ
เออ
อืม
เอาไป
ของผู้ของผู้เสียหายเอาไปขาย
เอาไปขายนะ
ขายที่พัทยาใช่ไหม
ไม่ตอนแรกผมยังไม่ขายครับผมจะเก็บเก็บไว้ก่อนไง
เออ
เดี๋ยวนั่ง
เออ
ลองเอาโทรศัพท์มาวางไหม
เออเอามาหน่อยก็ได้พี่